เฮ้ย
หมาป่าที่เบอร์กำลังหอนหมาป่าที่เบอร์กำลังหอน
ใช่
แซปแอปเปิลมาแล้วแซปแอปเปิลมาแล้ว
เย้
เย้แซปแอปเปิลมาแล้ว
แซ
ฉันพูดอย่างนั้นเหรอ
My little pony, my little pony. My little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Do you know you're all my very best friends?
ตอนวันพบปะผู้ปกครอง
เฮ้ยเจ้าห่านหยุดร้องได้แล้วแล้วก็ถอยไป
ครับ
พร้อมไหมคะแกรนนี่
พร้อมสำหรับอะไร
สำหรับทำแยมแซปแอปเปิลไง
ใช่เลยได้เวลาสำหรับการทำแยมแซปแอปเปิลแบบเก่าแล้ว
ได้ค่ะแทบรอไม่ไหวแล้ว
รออะไร
ก็ไปทำแยมแซปแอปเปิลด้วยกันไงคะ
โอ้ใช่แล้วฉันทำมาตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นโพนี่เด็กๆช่วยเตือนพิกเกิลแพรแต่ละขั้นตอนของการทำเราต้องทำอย่างถูกต้องไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่มีแยมแซปแอปเปิลนะ เอานี่ไป
อันนี้เป็นหนึ่งในอุปกรณ์หรือว่าสมุนไพรสำหรับเอาไว้ทำแยมแซปแอปเปิลใช่ไหมคะ
มันคือไม้กวาดเอาไปกวาดซะพิปสควิกระหว่างที่เธอกวาดฉันจะไป อะไรนะ อ้อขนโพนี่ทำไมฉันถึงได้เล็มขนถ้าหากว่ามันไม่อยู่บนหัว
นั่นไงใบแซปแอปเปิลตรงเวลาพอดีเลย
A B C D E F G H I J K L M N O P <laughs> อ้าวหวัดดีว่าไงฟิลตี้ริช
หวัดดีคุณนายสมิธฉันได้ข่าวมาว่ากำลังจะเก็บเกี่ยวแซปแอปเปิล 2-3 วันนี้ใช่ไหม
4 วันต่างหากล่ะ
ข่าวดีเหมือนเดิมฉันขอสั่ง100 ขวดแรก
ได้สิฟิลตี้
เรียกริชดีกว่า
ทางนี้
โอ้ยน่าสงสารจังเลยนะต้องทำแยมแซปแอปเปิลกับแกรนนี่สมิธด้วยเหรอเนี่ย แน่นอนสิฉันอยากทำแยมแซปแอปเปิลมาตลอดทั้งปีเลย ฉันไม่ได้พูดถึงยำฉันพูดถึงแกรนนี่สมิธเธอจะต้องอายมากแน่ๆเลย
ว่าดี
เอ๊ะหมายความว่าไง เธอก็รู้เรื่องงี่เง่าทั้งหลายเรื่องที่เธอชอบลืมแล้วก็จับเธอแต่งตัวงี่เง่าแบบนี้ยังไงเล่า แกรนนี่บอกว่าน้ำต้องการ ดีนะที่เธออยู่ในฟาร์มนี้เพราะนี่ในเมืองไม่มีใครเห็นเธอ เอาไม่ต้องห่วงฉันจะเก็บเป็นความลับให้ งี่เง่าเหรอ
ขอบคุณมากนะฟิลตี้ขอบคุณ สั่นขาด้วยสโลโพกเราจะต้องไปหาซื้อของดีๆก่อนที่จะไปช่วยเขาเก็บเกี่ยวเร็วเข้า เราจะไปทำแยมแซ่บแอปเปิ้ลวู้ฮู้ไปรวมของดีๆกันวู้ฮู้ร้องเพลงเต้นรำเย่เย่เย่วู้ฮู้เย่วู้ฮู้ มันไม่เหมือนเก่าเลยนะเนี่ย
โอ้โห งับซะชุ่มเลยไม่รับคืนนะคะ ซื้อเลยค่ะ
เออ
ว่าดีพึ่งบีทริสบีเชลโอ้เป็นพึ่งมายุ่งมากใช่ไหมล่ะฮะ
แกรนนี่ไม่มีทางที่ดีกว่านี้เหรอคะเวลาจะเอาน้ำผึ้งน่ะ
โอ้ เออแบบนี้สิจ๊ะมันถึงจะดี
พอเถอะค่ะ
นี่แหละวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำแยมแซ่บแอปเปิ้ลละ
พอเถอะค่ะแกรนนี่ แกรนนี่ได้โปรดพอนี้ตรงนั้นกำลังมองมาทางหนู
อะไรนั่นเพื่อนของเธอหรอกเหรอโอ้หวัดดีเพื่อนหาฟาพิน
ไฮ แกนนี่สมิธไฮ หาเพียง
อะไรกันตอนที่ฉันยังเด็กนะพ่อนี่ยังไม่สวยเท่านี้เลยนะจะบอกให้
เราซื้อของเสร็จหรือยังคะแกรนนี่หนูอยากกลับไปที่ฟาร์มด่วนเลย
เอาเสร็จแล้วสมิลลี่เบลลี่วู้ฮู้เย่เย่วู้ฮู้วู้ฮู้วู้โยโฮวู้ฮู้เยลี่เยลี่
ฉันจับตลาดการค้าได้ทั้งหมด การซื้อขนาดใหญ่และตัดราคาของเราทำให้เราเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมือง และโรงนาของริสก็กลายเป็นจุดซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในโพนี่วิล
ขอบคุณค่ะคุณฟิลตี้ <gasps> คุณริชขอบคุณนะคะที่มาเล่าประสบการณ์ ขอบคุณมากสำหรับการมาในงานครอบครัวที่น่าภูมิใจ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูกันว่าจานต่อไปครอบครัวไหนจะมาพูดคุยในวันครอบครัวที่น่าภูมิใจโอ้แอปเปิลบลูม
ครูเชลิลีวันจันทร์เป็นวันเก็บ sap แอปเปิลนะคะแอปเปิลจ้ากับบิ๊กแม็กอินทัชยุ่งมาคุยด้วยไม่ได้ค่ะ
แล้วในครอบครัวเธอไม่มีตัวอื่นๆว่างเลยเหรอจ๊ะ
ครูเชลิลีแกรนนี่สมิธกับแอปเปิลบลูมไม่ได้ไปเก็บด้วยเธอมาได้นะคะ คือว่าไม่ได้ค่
ความคิดดีมากเลยจ้ะไดมอนด์เทียร่าแอปเปิลบลูมเธอพาแกรนนี่สมิธมาวันจันทร์ มีความสุขในวันหยุดทุกตัวนะจ๊ะ
แกรนนี่สมิธมาวันจันทร์ฉันคงต้องโดนทัพโพนี่วิวหัวเราะเยาะแน่เลย
ขอโทษนะแอปเปิลบูมฉันบอกแล้วไงว่าเราไม่สามารถหยุดการเก็บเกี่ยวแล้วก็ไปที่โรงเรียนได้อะเธอก็รู้ดีไม่ใช่หรือไง
ฉันรู้แค่5 วันแซปเปิลก็จะหายไปอ่ะ
โอ้สัญญาณที่3มาพอดีเลย ฮอตดิจิตอล
ว้า
อ้า
ว
ว
เอาละเจ้าพวกขี้เกียจทั้งหลายเริ่มต้นได้
ขอโทษนะแอปเปิลบูมไม่เป็นไรหรอกแกนนี่สมิธอะมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลยล่ะ
ฉันรู้นั่นแหละที่ฉันกังวลล่ะ ฉันอายมากและอายเสื่อมเสียเสียใจอับอาย
จะเป็นพจนานุกรมหรือไง
เลิกพูดได้แล้วเรามาช่วยแล้วไงเล่า
อีกอย่างเราคือ Cutie Mark Crusader เราจะต้องช่วยกันผ่านการรายงานของเธอให้ได้เลย
เฮ้ยยังไงล่ะ โอ๊ยเพราะความเครียดทำให้ฉันไม่สบายเลย ไม่สบายคิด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 
ไม่สบายเหรอ มานี่แล้ว
เทนฮาร์ด เอาล่ะฟังให้ดีนะกองทัพฉันไม่ต้องการให้มีเส้นอะไรหรือผลอะไรติดอยู่เลยเข้าใจที่ฉันพูดแจมแจ้งไหม เข้าสารทหาร
อยู่เฉยๆนะแอปเปิลบูมเธอต้องดูป่วย
นี่มันร้อนนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาทำอะไรอยู่ซิลลี่บิลลี่
แกรนนี่สมิธ เรากำลังจะไปตามพอดีเลยล่ะค่ะ
คือแอปเปิลบลูมป่วยนะคะดูเหมือนว่าเธอจะต้องอยู่ที่บ้านทั้งอาทิตย์เลย
Perfect พิคาดิลิลลี่แพร
แล้วไงต่อ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ฉันเหลือเวลาอีกวันเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ เฮ้ยดูนี่ นั่นสัญญาณที่สี่ แซปแอปเปิลโตแล้ว
และนั่นทำให้ฉัน
คิดอะไรออก เราเปลี่ยนวันภูมิใจในครอบครัวไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็เปลี่ยนเป็นวันเก็บเกี่ยวแล้วกัน ฉันว่ามันยังไม่สุกนะ การเก็บเกี่ยวเราขึ้นจะไม่ทำให้แอปเปิลเสียหายหรอก ไม่รู้สิ sap แอปเปิลไม่เหมือนต้นแอปเปิลธรรมดา มันคือเวทมนต์ มันจะต่างกันตรงไหน ถ้าเราสั่นมันไม่ได้ งั้นก็เด็ดเอาแล้วกัน มีความคิดดีๆอีกไหมอ่ะ
แกรนนี่สมิธคะฉันเองค่ะเชอรี่ลี่แอปเปิลบลูมบอกว่าคุณต้องการคุยกับฉัน หวัดดีค่ะแกรนนี่สมิธค่ะ
หวัดดีจ้าเป็นไงบ้าง
ไงคะแกรนนี่สมิธคือเรียบร้อยดีนะคะ
สบายดีจ้ะทำไมล่ะจ๊ะ โอ้ขอโทษที ฉันชอบสะอึกแบบนี้บ่อยๆ ฉันอาจจะบอกว่าฉันคงไปพูดหน้าฉันให้ไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ไม่ จริงเหรอคะ
ไม่ต้องสงสัยเลยฉันต้องจัดการเรื่องดอกไม้ให้กับแกะ หมายถึงฉันต้องรดน้ำต้นไม้ให้กับแกะน่ะ
โอ้แย่จริงๆเลยนะคะงั้นเราคงต้องจัดตารางใหม่แล้วล่ะ
โอ้ฉันอยู่ที่ไหน อ้าวหวัดดีครูเชลลีมาซื้อของเหรอคะ
เปล่าค่ะก็คุณนะบอกให้ฉันมาที่นี่คุณบอกฉันว่าคุณนะไม่สามารถไปงานวันภูมิใจในครอบครัวได้นะคะ
ไม่มีทางฉันไม่มีทางพลาดงานน้ำชาในคันเทอลอตหรอกนะคะ
คะอะไรนะคะคุณบอกว่า
เจอกันวันจันทร์
เอ้ยงง
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะตื่นระหว่างนอนเธอไม่เคยตื่นเวลานอนเลยนะ ฉันหวังอยากจะให้มันจบเร็วๆจังเลย
เธออาจจะหนีไม่ได้นะแต่ว่าโพนี่บางตัวอาจจะทำได้อะ
อีฮ่า
การเก็บเกี่ยวแซปแอปเปิลเริ่มได้ เฮ้ย
และพรุ่งนี้เราก็เริ่มทำแยมแซบแอปเปิลได้เลย
คุณแกรนนี่สมิธทาราเล่
โอ้ให้ตายสิ ลุงแอปเปิลสตรูเดลอยากให้ฉันไปเยี่ยมเหรอ
แล้วก็ไปรถไฟเที่ยว8 โมงได้เลยหนูจัดการกระเป๋าให้แล้วด้วย
โอ้ขอคิดก่อนได้ไหมไม่ต้องห่วงฟลิปเปอร์จิบเบ็ตฉันจะกลับมาให้ทันเวลาทำแยมก็แล้วกันนะ
เฮ้ย รถไฟน่าจะใช้เวลาทั้งวัน ฉันปลอดภัยแล้ว
และสำหรับวันนี้วันครอบครัวน่าภูมิใจยินดีต้อนรับแกรนนี่สมิธค่ะ แอปเปิลบลูมแกรนนี่สมิธมาหรือเปล่าจ๊ะ
หนูขอโทษค่ะครูเชลิลีแต่ว่าเธอไปที่เมืองอื่นเพราะว่าญาติมาตามกระทันหันนะคะ
โอ้ไงจ๊ะหนูหนูโพนี่ หวัดดีจ้ะทุกตัวฉันยินดีมากที่ได้มาในวันนี้นะจ๊ะ
แล้ว มาได้ยังไงกันคะแล้ว คือไปไม่ทันรถไฟเหรอคะ
โอ้ไม่ทันสิจ๊ะลุงแอปเปิลสตรูเดลมาด้วย
อ้าวว่าไงว่าไงว่าไง
ฉันน่ะอยากจะฟังแกรนนี่สมิธพูดแล้วแหละนะ ถ้าเธอจำอะไรได้นะ
นานมาแล้วตอนที่ฉันยังเด็ก ทุกอย่างค่อนข้างแตกต่างมากในโพนี่วิล เพราะว่าที่นี่ยังไม่มีโพนี่วิล ใช่แล้วเด็กๆทั้งหลายฉันกับครอบครัวเดินทางมาที่นี่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก โอ้เราเดินทางไกลมากๆแล้วก็เก็บเมล็ดต่างๆมาขายและพ่อของฉันเป็นนักเก็บเมล็ดพืชที่เก่งที่สุดในแอคเควสเทียอยู่มาวันหนึ่งครอบครัวสมิธได้เจอกับที่ที่ดีที่สุดและยิ่งใหญ่มากและเป็นที่ที่สุดยอดที่สุดในบรรดาเมืองต่างๆที่เรียกว่าแคนเทลอตตั้งแต่ฉันเดินทางมาตลอดฉันไม่เคยเห็นที่ไหนเป็นแบบนี้เลยแต่ความสวยงามของเมืองคงจะไม่เพียงพอ ทันใดนั้นเธอก็ปรากฏตัวขึ้นเจ้าหญิงเซเลสเทียโพนี่ที่สง่างามที่สุดระหว่างที่ขบวนกำลังจะผ่านไปเธอก็หยุดดูเมล็ดพืชที่พ่อของฉันเก็บมาเมื่อเจ้าหญิงเซเลสเทียเห็นว่าเราเก็บอะไรมาได้บ้างและพวกเราก็อาศัยอยู่ในรถไม่มีบ้าน ในฐานะของเจ้าหญิงเธอรู้ว่าพวกเราควรจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหนพ่อของฉันรู้สึกขอบคุณเจ้าหญิงเป็นอย่างมาก พวกเราเจอพื้นที่ใกล้กับป่าเอเวอร์ฟรีและก็สร้างบ้านหลังแรกจากนั้นเราก็ทำสวนกันครั้งแรก แต่มันก็ไม่ได้โตภายในคืนเดียวและพวกเราก็มีอาหารจำกัดน้อยลง และฉันก็คิดว่าของที่เรามีอยู่มันไม่พอกิน แต่ฉันรู้ว่าในนั้นมีอะไรบางอย่างและมันน่าที่จะกินได้ มันทั้งมืดแล้วก็มีแต่ฝุ่นฉันไม่โกหกแล้วว่ามันน่ากลัวมากๆทุกตารางนิ้วปกคลุมไปด้วยพืชแล้วกว่าจะรู้ตัวฉันก็ได้ยืนอยู่หน้าสิ่งมหัศจรรย์ ต้นแอปเปิล ฉันไม่เคยเห็นผลไม้ที่ไหนจะมีสีสันเท่านี้มาก่อนฉันรีบเก็บแอปเปิลให้ได้มากที่สุด ฉันหันไปและเจอมันอยู่ที่นั่นหมาป่าทิมเบอร์ ฉันไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อน ฉันทำทุกอย่างที่คิดได้ในตอนนั้น พ่อกับฉันช่วยกันปลูกแอปเปิลประหลาดและมันก็โตขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเรา ตอนนี้เรามีต้นไม้ที่โตเร็วกว่าคำว่าลิกเกนสปริตซะอีก แต่ละปีฉันจะจับตาดูสัญญาณการเจริญเติบโตของพวกมันและอาการที่เกี่ยวกับป่าเอเวอร์ฟรีและการหอนของหมาป่าทิมเบอร์เมื่อแซปแอปเปิลโตขึ้นและมันก็จะหายไปถ้าไม่เก็บให้เสร็จภายใน1 วันและมันก็เป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาไม่นานฉันก็คิดค้นการทำแยมแซปแอปเปิลขึ้นมาก็เหมือนกับเวลาที่เราเก็บมันแซปแอปเปิลมีกฎของมันทำให้เราทำแยมแซปแอปเปิลขึ้นมาได้ฉันเรียนรู้ที่จะได้เป็นเพื่อนกับผึ้งอีกอย่างเพราะว่าน้ำผึ้งไม่หวานเกินไปเวลาที่รวมกับแซปแอปเปิล ใครบอกว่าขวดแก้วไม่ต้องการใครคุยด้วย และแซปแอปเปิลชอบจุดสีชมพูไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรืออะไรก็สนุกดีเหมือนกันและโพนี่จากทั่วทุกทิศก็เริ่มเดินทางมาเพื่อชิมแยมแซปแอปเปิลของฉัน บางตัวตัดสินใจอยู่ที่นี่อย่างเช่นริสคุณปู่ของไดมอนด์เทียร่าความจริงก็คือสิ่งแรกที่เขาขายก็คือแยมแซปแอปเปิลของฉัน และกว่าเราจะรู้ตัวที่ที่เราอยู่ก็กลายเป็นเมืองมีโพนี่หลายๆชนิดมารวมตัวกัน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของโพนี่วิล โอ้ขอบใจมากนะจ๊ะเด็กๆเอาล่ะนั่งลงได้แล้วล่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีคุณกับแซปแอปเปิลก็ไม่มีโพนี่วิวหรอกคะ
ใช่แล้วล่ะเด็กๆ
ถ้าไม่ใช่แกรนนี่สมิธของฉันพ่อของเธอก็ไม่มีทางมีโรงนาใหญ่แบบนั้นหรอก
ใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องเลยใช่
ใช่
แต่แต่เธอก็
เขาพูดถูก
เธอเป็นแค่ม้าแก่ธรรมดานะ ว้ายเธอไม่ใช่แค่ม้าแก่ธรรมดานะเธอคือโพนี่ที่เยี่ยมที่สุดในโพนี่วิวเลยล่ะ
ฉันว่ามันเป็นยามแซปแอปเปิลที่อร่อยที่สุดเลยล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเธอมีอะไรต้องทำกับแอปเปิลบลูมนะสิ
ถูกต้องเลยต่อไปแอปเปิลบลูมจะต้องเป็นนักทำแยมแซบแอปเปิลที่เก่งที่สุด
เหรอคะ
วันภูมิใจในครอบครัวเรียบร้อยดีใช่ไหมอะ
แน่นอนแกรนนี่ของหนูพิเศษที่สุดแต่ว่าหนูน่ะลืมไปช่วงหนึ่ง
โอ้ไม่ต้องเสียใจฉันลืมของตลอดแหละตอนนี้ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะนะ <laughs> โอ้
ใครจะช่วยแกรนนี่ร้องเพลงให้น้ำฟัง
A B C D E F
ไดมอนด์เทียร่า
S I J K L M N O
P
My little pony. My little pony. My little pony friends.